A5, bring the heat.
ว่างจากการทำงานมาเจอกับเด็กที่เหลือขอถ้าเกิดว่ากูเอาจริงแล้วแล้วคนอย่างมึงจะเหลือหรอกูจะเข้ารอบชิงไปเจอคิวโจที่เหลือหมองคนอย่างมึงไม่มีสักอย่างตั้งแต่ skill ไปจนถึงสมองว่ายังไงไอเด็กเหี้ยแค่เจียดเวลามาเก็บเบี้ยงบอกคนอื่นว่ามันไม่ flow และคำของมึงมันเจ็บเนี่ยแล้วมันเจ็บตรงไหนเหรอถ้ากูเอาจริงมึงไหวเหรอแล้วมึงโม้ว่าเหมือนจะเก่งอะแล้วมึงเก่งตรงไหนเหรอกูเห็นมึงพามแต่ก็ยังไม่เก่งอะเสียงในโอ่งแล้วมึงทำไม่เสร็จกูบอกไปแล้วว่ามึงยังไม่เด็ดกูเอาให้ตายไม่ได้เอาให้เข็ดแล้วว่ายังไงเพราะ CX เลมึงอยากเป็น king หรือ KX เลนะส่งข้อความมาในแชท message มึงมันไล่ฆ่ากูไม่เห็น message ทำไมต้องมาโชว์กากอะพ่อมึงมีพลังเหรอทำไมต้องดีแต่ปากมึงอยากได้ตีนไปยันเหรอเดี๋ยวเอาหนังยางไปดีดที่ปากมึงว่าปากมึงคันเหรอชอบก็ flow คนอื่นมาใช้มึงว่ากูฟังไม่ทันเหรออย่าเอาหน้ากับสอดกลางคืนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อยู่ตอนกลางคืนจำชื่อกูไว้ยังไม่มีทางลืมมีแค่ทางลงไม่มีทางขึ้นและเดินดีๆเดี๋ยวมึงจะลื่นเพราะมึงมันเหี้ยไปจะถึงกับพืชโอกาสเข้ารอบมันช่างละมืดอยากเล่นตลกไปได้กับแจ็คชวนชื่นไอ้สัตว์ลากถอนโคนเพราะวัชพืชหน้าวัดใครบอกกูต่อยไม่โดนมันเพิ่งจะยื่นหน้ารับคะแนนมึงเอาไปแค่หนึ่งแต่กูเอาไปถึง5ครับกูตามล่าศพมึงและเอาไปเผาถึง5วัดและกูจะไม่เล่นตลกว่าไม่มีบทมุกหาแชมป์สตีนและของมึงเดี๋ยวโดนกูตบทุกตากลับบ้านไปกอดหมอนแล้วก็นอนกอดตุ๊กตามันก็จะเสียเวลาเลยมาเจอกับลูกตุ๊ดมาเนี่ยออกมาต้องต่อยให้โดนทำไมมันมีแค่ลมหนอมารยาทมันควรมีหรือแม่มึงไม่สอนหรอหน้าตากูควรส้นตีนหรือพ่อมึงเป็นหนอนหรอกัญชาเขามีให้ดูดมึงเอาไปอมมึงหลอนหรอโฟมึงมันฟังคุ้นๆนึกว่าสลันเกรดบีได้อยากจะก๊อปเกรด A แต่ทำได้แค่เกรด C ไอ้พวก MC ไม่มีเกรดมึงควรจะเรียนเอกตีอยากจะรัวแต่ผิดที่และโชคดีไอเด็กเปรตนะ <laughs> บาย บายบายนะ C X เลดเปลี่ยนเป็น C U again แล้วกันบายบายโดนแล้วโดนแล้วล่ะไอ C X เลดต้องโดนแล้วล่ะเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วล่ะไอเด็กเหี้ยโดนแล้วล่ะเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วล่ะไอเด็กเหี้ยมึงโดนแล้วล่ะโดนแล้วโดนแล้วล่ะไอ C X เลดมึงโดนแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เป็นคำของ PWB นะครับผมเอ้ย
A
ไอ้อายุ 22เหรอ
5, bring the heat.
เดี๋ยวกูตบงอกหลุดเลย ซีโอก็มาดิ ไอ อ๋อ อ่า สวัสดีซีโอไอหน้าหนวดไอหน้ากีรับได้รับดีแต่ไม่มี energy มึงเป็นควยและไอหน้าส้นตีนอยากเจอกับนักกวีแต่ไอเฮียนี่เสือกเข้ามาแล้วเฮียอะไรดูไร้สมองกรรมการยังบอกไม่เข้าตาเลยแดกแต่เหล้าแต่ยาก็ระวังสักวันจะ overdose ในรายการ rap battle ในสัตว์มันไม่ใช่รายการสุนทรพจน์เห็นชอบแล้วเรื่องว่าแบกมึงก็ระวังแหละมึงจะหักแล้วฝันเพ้อเจอเฮียอะไรเย็ดใหม่เดี๋ยวกูเล่นใหม่ให้ฝันดับเลยบอกให้ยอมแพ้ก็รีบส่งยังไม่หยุดอีกรีบทำไปไหมไอ้ควายรับเหลื่อมจิ้มหายแถมแม่งยังหลุด beat หน้ามึงมีแค่หนอนหรือต้องให้กูไปขุดอีกที่หงุดหงิดในรอบคัดเลือกก็เพราะขยะมันล่อแบบบูดวิดไงไม่ต้องไปหรอกโชว์มีฟังนี่ฟังมีโชว์จำเอาไว้นะคุณชายวัยชราว่ามึงเจอ CA แห่ง C4 หน้ามึงเหมือนกับแมวมึงควรต้องไปแดกมีโอจบรอบนี้ไปให้ทุกคนเรียกมันว่าไอ้ขยะ CO มีคนบอกว่าเก่งจริงสำหรับกูมองว่าแค่เท็จมันแค่ไอคนไม่ได้สารและรูปอาจจะหลงตัวเองอยู่หน้าเฟซมึงมันแค่ไอรอนกูแข็งกว่าเยอะเพราะว่ากูแลกเพชรแล้วเรื่องเพ้อฝันเฮียอะไรเย็ดแม่มึงโตเป็นควายแล้วนะไอแม่เย็ดพูดมึงยังไม่ชัดมึงทำเพลงแบบหน้ามึนแล้วเจอกูแรปไปอย่างนี้กูว่ามึงคงจะหน้าตึงอยากได้รูปตอนตายเดี๋ยวกูถ่ายให้มึงภาพหนึ่งกูไม่เปิดเพลงใส่ลำโพงแต่กูจะเปิดไปที่หน้ามึงอะ ไอ้แก่มึงฟังไว้นะเว้ยเดี๋ยวกูจะฟรีสไตล์ให้มึง4 บาร์เฮีย กูใส่ไปสุดละและกูคาดหวังกับผลตามจากที่ฟังแรปมึงละไอสัตว์เหมือนกับลูกหมาที่หลงทางสาด skill ใส่มึงไอสัตว์ถึงมันไม่ใช่วันสงกรานต์ skill มึงเท่มึงมีทุกอย่างแต่ว่าส้นตีนทุกผลงาน